คุณจากที่ไหนนะฮะ
<laughs> เออออกจากมาแต่ นครพนมอ้อมเลยอ้อมเลยอ้าวไป เออโอ้ยไปเป็นทีมเลย สงสัยได้ดูข่าว ตามข่าวมา <laughs> มาดูเต็มบ้านกกอกเลย เนี่ยนะคะ มาด้วยกันไหมนี่ กลุ่มนี้มาด้วยกันไหมเอ่ย อ่าโอ้ มาด้วยกันนะคะ นี่ก็มาด้วยกันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็คงจะมี เอฟ ซี เข้ามาแวะเที่ยวอ่าเล่นกกอกแล้วค่ะ ต่อไปนี้นะคะกำลังคึกคืนนะคะกกอกกำลังคึกคืนนะคะ ช่วงนี้กกอกกำลังจะคึกคืนต่อไปอีกนะคะ เออดูค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนวันนี้นะคะบรรยากาศวันนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ หลังจากที่ลุงพลได้ประกันตัวออกมานะคะ ก็มี เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี แต่ละน้อยคนน้อยคนใหญ่ไม่ว่า เอฟ ซี มาจากไหนนะคะ ก็ อ่าจะเป็น เอฟ ซี และหนุ่มน้อย ก็มีนะคะ ตามนี้นะคะ คือเขาจะมา เอ่อ ค่ะ ค่ะ เรายูทูบเบอร์เราก็มาขอถ่ายเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ
ฮะ
เป็นไง
เด็กไปไหนกันมาเยอะแยะ
เด็กเขามาแต่โอ้โห ธาตุพนมก็มาโค้งมาแล้วก็โค้งไปสกลนครเดินสายเที่ยวมั้ง
เที่ยวเที่ยวเป็นแก๊งเป็นเที่ยว
อ่าตามภาษาเด็กเขาใช่ แล้วก็มาถึงกกอกก็มาแวะกกอกถ่ายรูปกับบ้านป้ายบ้านกกอก ไปกัน
นิกกี้ก็ตามมาดูว่าทำอะไรอยู่
ค่ะ
ตื่นแล้วนะครับนิกกี้
โอ้ลม เสาล้มลุงแล้วช่วยกันช่วยด้วยช่วยด้วย ไปดูนะคะ ดูเสาปะรั้วบ้านลุงนะคะ ยกเสารั้วบ้านลุง ลงหลุมแล้วนะคะ
ดันสุดๆแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้ดันสุดๆแล้วที่ราชนีดันสุดแล้วนะ
ก็ก็นิว ให้
ดันได้ให้จริงค่ะคุณพี่การันตีมาแล้วนะคะ
<coughs> ย่าเข้าไปเลย เดี๋ยวผมใกล้ลงแล้วล่ะ
โอ้โห
อ่าให้พี่ชิดกับ
ไม่เยอะหรอก
ปกติก็ก๊อกนิวไม่ได้
พี่อ๋อ
ครับไม่ค่อยไลฟ์
ไลฟ์
สร้างใหม่เลย
ครับ
อ่าทำไมวันนี้ถึงไลฟ์
พอดีวันนี้ฝนตกก็เลย
อะไรจะมองหน้าจะบอกว่าดันช่อง
นั่งอยู่ก็เลยเออไลฟ์ดีกว่า
อ๋อ
ดันช่องนะไม่ใช่ดันเมีย
ไลฟ์ก็คนเยอะขนาดนั้นไลฟ์เลย
โอ้ยมองแต่หน้าอยู่เลยเว้ย
เริ่มต้นที่สองหมื่นนะถ้าได้กว่านั้นก็ดี
พวกเราขึ้นไลฟ์แต่ละทีสิบกว่าคน
กี่วันเนี่ยกี่วันเนี่ยสองหมื่นเนี่ย
นี่โอ้
มันนี่เด็ดอ่ะ
โอ้ยมันได้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากมากนะครับ
โอ้ยขนาดนั้น
ก็เหมือนกับว่าท่านอยากจะมอบให้
นี่จะให้อยู่แล้วเนาะ
อยู่แล้ว
ไม่ใช่เขาจะให้อยู่แล้ว
แต่เขาเอามาเป็นเงื่อนไขเฉยๆค่ะ
งั้นขายเออโอ้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนี่ย
คุณเรือวีหารสงครามนะครับสวัสดีนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เขาตั้งเสาแล้วเดี๋ยวพอตั้งเสาแล้วก็จะ
นี่เขาก็จะเป็นร่องแบบนี้นะเวลาเวลานั้นเขาจะเอา เขาจะเอามาลงเลยครับ
กลึบกลึบเลยเนาะ
พี่พี่ตั้ม พี่ตั้ม
ไปแล้ว
พี่ตั้มฮะทำไมไม่ขุดให้มันวางได้สองสองต้นเลยตรงนี้อ่ะ
วางไปทางโน้นใช่ไหม
ใช่
อืม
จะได้ไม่ต้องขุดใหม่ไง
เนาะมันต้องเป็นร่องมัน
อ่า
ร่องมันต้องหันมาทางนี้พี่
ใช่เพราะเราตั้งสองอันไง ตั้งสองเสาคู่เลยไง
เอ้าทำไมเขาไม่ทำเสาอันเดียวมีรูฝั่งนั้นด้วยเลยล่ะ ไปถามว่าที่เขามาผิดหรือเปล่า
ไม่มันเป็นมันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้
เพื่อเพื่อจะทำอีกเสานึงเป็นพิเศษที่เสามุมนะอะไรประมาณนี้
ไม่ไม่มีมันจะเป็นแบบนี้หมด
เราตั้งตั้งคู่เลยตั้งคู่เลยเอาเสาลงคู่เลย
ครับสามร้อยสิบเก้าท่านครับขอบคุณครับ
เอาเมื่อกี้เขามีใครมาทำ
นะครับน้องขอไม่ให้ไม่ให้ทะเบียนนะครับ
อ่าทำอู่ ไม่มีนะครับ
ทันนะคะนี่ทันนะคะ
ดันคุณพอลลี่ดันคุณพอลลี่นะครับดันคุณพอลลี่นะครับเดี๋ยวพี่อ๋อจะได้มีห้องอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะดันคุณพอลลี่นะครับ
ฝากดันฝากดันช่องพี่พอลลี่ด้วยนะครับฝากดันพี่พอลลี่นะถ้า
พอลลี่ได้สองหมื่นพี่อ๋อได้ห้องอยู่
สองหมื่นแล้ว ได้ห้องอยู่แน่นอนครับ
ไม่ต้องเสียค่าเช่านะครับ
channel ด้วยนะคะ
นะครับ ช่วยกันดันเลยนะครับวันนี้ให้จบไปเลยไม่สองหมื่นเนี่ย
เอาเอาได้ได้ พรุ่งนี้ก็เริ่มสร้างบ้านหมดเลย
นิกกี้ จุ๊บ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  จุ๊บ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 
มีใจดีสร้างบ้านให้พี่อ๋อนะครับกัปตันด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะอ่าพี่อ๋อกับอ่าพี่พี่เพชรพี่นิดเพราะว่าเขาดันตั้งแต่แรกนะคะสองท่านนะคะ พี่พี่กัปตันไม่เกี่ยวนะคะ
กัปตันนู่นกัปตันอยู่นู่น
ตอนนี้กำลังเอาเสาขึ้นได้แล้วนะหนึ่งเสาค่ะ
กัปตันบ้านนู่น กัปตันอยู่กับสายบุญนู่น
เอาเสาด้วยก็เอามาจะใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ
พี่อ๋อเขาบอกว่าเอาช้างไปปล่อยเลย
อ่า ได้หนึ่งเสาแล้วนะคะจุ๊บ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 
เอาช้างไปปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหลี่ยม
จุ๊บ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 
เดี๋ยวให้ลุงย้ายเอา
ไปปล่อยป่าเลย
ไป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  จุ๊บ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 ไปไปไป ไปไปไป นะเดี๋ยวจะพานิกกี้ไปท่องเที่ยว นะคะ
ไม่ค่ะไม่มีการเรียกคืนนะคะ
ดูดูเสาก่อน จ้ะ
สำหรับคุณเซเว่นนะคะ ที่มีเม้นมาบอกว่าหวังว่าผู้ใหญ่ใจดีจะไม่เอาทวงคืนนะไม่มีการทวงคืนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือว่าไม่ได้ เขาเรียกว่า คือไม่ได้คาดหวังอะไรกับเอ่อสิ่งที่ที่ให้ไปนะคะ
ไม่ระหว่างคนที่ตอบแทน
อืม
ไม่ไม่ไม่
ทำแล้วทำเลย
ค่ะ ให้แล้วให้เลยคือ
ให้แล้วให้เลย
คือทำบุญปิดทองหลังพระไม่ไม่ออกสื่อแล้วก็จะไม่เปิดเผยตัวด้วยนะคะ
คืนไม่ได้หรอกมันเป็นสมบัติของลุงไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ยังนู่นมีของกินมาอีก
อ๋อ
ต่อคลิปไปเลยครับ
โอ้มีอะไร
โอ้โหข้าวอีกเหรอข้าวกล่องเหรอ นู่นนู่นข้าวเหนียวนู่นก็มี
อ่ะ นี่จะ
มีของกิน
วางกัน
ข้างโน้นก็มีข้าวกล่องมา
มาอีก
ไปไปนิกกี้ไป
แล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะครับ
ไปไปจุ๊บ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 ไป
ข้าวกล่องมาอีกแล้วครับข้าวกล่อง
คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ
โดยผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวย่าหนิงจะพาเจ้านิกกี้ไปลาดตระเวนนะคะ ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะอ๋อเดี๋ยวดูไปดูอาหารของผู้ใหญ่มาอีกแล้วข้าวกล่องนะคะ ข้าวก็มีข้าวกล่องอีกนะคะโอ้โห ข้าวกล่องอีกรอบเย็นนะคะ รอบเย็นจะมีข้าวกล่องนะคะ รอบเย็นก็จะมีข้าวกล่องนะคะ นิกกี้ รอบเย็นก็จะมีข้าวกล่องนะคะ เดี๋ยวข้าวกล่องก่อนนิกกี้ จะมีข้าวกล่อง แล้วก็จะไปเอาข้าวกล่องกันนะคะ นี่ค่ะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวเราเรียงยาวเลย
อืม
เรียงอ่าเรากินยาวไปนี่เราจะไม่ไปยุ่งหน้าบ้านลุงพลหรอกเรากินนี่เลยกินยาวนี่เลยครับผม ไม่กินหน้าบ้านพี่
สวัสดีนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ